ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตอน หลวงปู่สวงให้โชคหลายสิบล้านที่วัดซับน้อยสามัคคี ภาพแห่งความทรงจำในอดีตเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก วันเวลาได้ผ่านพ้นมาเกือบห้าสิบปีแล้ว มันเป็นภาพที่เราไม่อาจจะลืมได้เลย จากในวันนั้น ที่มีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศ ต่างมุ่งหน้าเดินทางมากันที่วัดซับน้อยสามัคคี และก็เป็นที่แน่นอนอย่างยิ่งเลยว่า ทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือหาเลขเด็ดจากหลวงปู่สวง เพราะจากเสียงร่ำลือปากต่อปาก ที่ได้ยินกันต่อๆมาว่า หลวงปู่สวงให้เลขชนิดไม่ต้องกลับให้เสียเวลา และจากปากต่อปากนี้เอง ที่ทำให้คนที่ไม่เคยเชื่อในเรื่องให้หวยแม่น ต่างก็ติดสอยห้อยตามมากับเขาด้วย เพื่ออยากที่จะพิสูจน์กับสายตาของตนเองว่าจริงหรือไม่ ถ้าจริง ก็จะมีผลพลอยได้ไปกับเขาด้วย จากทางแยกจากเขื่อนลำพะเพลิงเข้ามาที่วัด จะเห็นภาพของรถจอดข้างทางเต็มไปหมด ดูรถที่จอดข้างทาง ถ้ากะเป็นระยะทาง ก็คงจะประมาณสองกิโลเมตร ในสมัยนั้นการเดินทางจากทางแยกเข้าวัดยังลำบาก เพราะว่าเป็นดินเลน แล้วยิ่งในช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าฝน จึงทำให้พื้นดินเฉอะแฉะ คนที่เดินทางมาในสมัยนั้น มักจะสวมรองเท้าแตะ ซึ่งจะพบกับอุปสรรคในการเดินทางเข้าวัดเป็นอย่างมาก ผลจากการที่หลวงปู่ มักจะชอบเดินทางมาที่วัดซับน้อย หรือจะเป็นเหตุที่ว่า หลวงปู่อยากจะมาให้โชคให้ลาภ กับผู้ที่มีความศรัทธาในตัวหลวงปู่ หรือจะเป็นด้วยประการใด ซึ่งเราเองก็ไม่อาจจะทราบได้ หลวงปู่มาที่วัดซับน้อยจากการไปรับมาของหลวงตาสุข เจ้าอาวาสวัดซับน้อย ซึ่งปัจจุบันลาสิกขาแล้ว ในครั้งแรกที่หลวงปู่มาที่วัดซับน้อยในตอนนั้น ยังมีคนรู้ไม่มากนัก แต่ก็นับว่าเยอะพอสมควร ในวันที่คุณยชนาศิลปสิทธิ์หรือว่าเจ๊น้อยปักธงชัย ได้พบกับหลวงปู่ในครั้งแรก เจ๊น้อยถึงกับงงงที่ได้เห็นหลวงปู่ในครั้งแรก เป็นใครก็ต้องงงนะครับ เพราะว่าหลวงปู่ท่านครองผ้าตามสบายแบบนั้น แต่จากที่กิตติศัพท์ว่าหลวงปู่ให้หวยแม่น บวกกับความที่ตั้งใจอยากจะได้หวยจากหลวงปู่ เจ๊น้อยคลานเข้าไปกราบหลวงปู่ ตอนนั้นหลวงปู่ได้แต่นิ่ง มองหน้า แล้วทำเฉยๆสักพักหลวงปู่หยิบแก้วน้ำ และเอาน้ำรินใส่แก้ว ก็แค่เห็นภาพเพียงแค่นี้ เปรียบเสมือนเจ๊น้อยได้เห็นภาพเอ็กซเรย์ แก้วเก้า น้ำหนึ่ง นี่คือเลขที่เจ๊น้อยเอามาเสี่ยงโชค จนถึงวันที่ออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ปรากฏว่า เลขท้ายสองตัวงวดนั้นออก เก้าหนึ่ง เจ๊น้อยถึงกับหน้าเปลี่ยนสี เพราะทีแรกไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่ แต่จากการที่เจ๊น้อยเป็นคนใจใหญ่ จึงทุ่มไปมาก ได้เงิน หนึ่งล้านหกแสนบาทอยู่ในกระเป๋า ฟังไม่ผิดครับ หนึ่งล้านหกแสนบาท ถ้าเราลองคำนวณกันดูนะครับว่า ครั้งแรกขนาดที่ยังไม่ค่อยจะเชื่อ คิดดูว่าเจ๊น้อยแทงไปเท่าไหร่ แต่ทางช่องไม่แนะนำให้ท่านทำตามนะครับ เพราะความใจถึงพึ่งได้ของเจ๊น้อย เจ๊น้อยซื้อรถเงินสด ให้กับหลวงตาสุขทันที เพื่อเอาไว้ใช้ในการไปรับหลวงปู่มาที่วัดซับน้อย แล้วก็มีบ่อยครั้งที่หลวงปู่มาเอง โดยมีกำนันชัยเป็นคนขับรถพาหลวงปู่มาถึงบ้านเจ๊น้อย จากข่าวที่ออกเก้าหนึ่งเลขหลวงปู่ เหมือนกับไฟลามทุ่ง ข่าวเรื่องการถูกหวยของเจ๊น้อย ลือกระฉ่อนไปทั่วปักธงชัย ถูกกันทั้งอำเภอ เจ้ามือแทบจะแทรกแผ่นดิน เพราะสาเหตุนี้เอง จึงทำให้ผู้คนได้ยินข่าวว่าหลวงปู่จะมาวันไหนจะต้องมาให้ได้ ขนาดมานอนค้างคืนรอก็มี ในวันที่หลวงปู่มาที่วัดซับน้อย จะมีคนมากมายมหาศาลมากันแน่นวัด ยิ่งกว่างานประจำปี ในสมัยนั้นยังเป็นศาลาไม้ยกพื้นเตี้ยๆ ก็นับว่าจุคนได้มากพอสมควร ใครที่มาก่อนก็จะได้ไปนั่งรอที่ข้างบนศาลา จนเต็มศาลา นอกนั้นก็ต้องมานั่ง มายืนรอบๆศาลา ถ้ามีใครลงมา คนที่รออยู่ด้านล่างก็จะถามทันทีเลยว่า หลวงปู่ให้อะไรบ้างเห็นอะไรบ้าง แล้วก็ส่งข่าวต่อกันมาเป็นทอดๆทุกคนต่างเปียกปอนกันทั่วหน้า เมื่อฝนฟ้าเทลงมา และพื้นดินที่มีแต่โคลนเฉอะแฉะไปหมด เดินก็ลำบากเพราะว่ามันลื่น บางคนถึงกับลื่นหกล้มบ้าง รองเท้าแตะจมอยู่ที่โคลน ดึงยังไงก็ดึงไม่ขึ้น ส่วนมากสละรองเท้าเลยเพราะว่าใส่ก็เดินไม่ได้ จะถือก็เป็นภาระ จึงจำเป็นต้องสละรองเท้าแตะ ท่านเชื่อไหมครับว่า พอหลวงปู่กลับเท่านั้น ปรากฏว่าทั้งวัดเก็บรองเท้าแตะได้ถึงสามกระสอบใหญ่ๆ ที่ฝังอยู่ที่ใต้ดินโคลน การที่หลวงปู่ให้หวย ไม่เหมือนกับที่เราเคยเจอมา เหมือนดังรายของโยมแม่ของพระอาจารย์สงกรานต์ที่เป็นเจ้าอาวาสในขณะนั้น โยมแม่เข้าไปขอหวยหลวงปู่สวงก็ให้ แต่การให้ของหลวงปู่ก็คือ หลวงปู่เอารองเท้าแตะ ตีที่หัวโยมแม่ของพระอาจารย์สงกรานต์ ปรากฏว่าโยมแม่ของพระอาจารย์สงกรานต์ก็มีโชค เรื่องนี้ลือกันกระฉ่อน พอหลวงปู่มาอีก คนเฒ่าคนแก่ ต่างรีบหยิบรองเท้าแตะให้หลวงปู่ตีหัว แต่หลวงปู่ก็ไม่เคยตี ย้อนกลับมาที่เจ๊น้อย หลังจากที่ถูกในครั้งแรกไปแล้วหนึ่งล้านหกแสนบาท หลวงปู่เขียนให้อีก คราวนี้หลวงปู่เขียนเป็นตัวเลข แต่ก็เป็นตัวเลขที่เราเคยเห็นกันอยู่บ่อยๆนั่นคือ เลขหนึ่งไทย แล้วก็ตามด้วยศูนย์ ศูนย์ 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 แต่ด้วยความที่เจ๊น้อยคิดแบบง่ายๆ ตัวนี้ต้องมาแน่หนึ่งหก เพราะว่ามีหนึ่งอยู่หนึ่งตัว มีศูนย์อยู่หกตัว ก็สรุปว่าหนึ่งหก พอกลับมาบ้าน ปู่มาเขียนให้อีก แต่ว่าคราวนี้เขียนที่พื้น เจ๊น้อยเลยคิดทันทีเลยว่า จะต้องลงต่ำแน่ หนึ่งหก งวดนี้เจ๊น้อยแทงเป็นล้าน จากการที่รวบรวมกันแทงและกระจายแทงไปทั่วประเทศ และแล้ววันที่รอคอยก็มาถึง สลากกินแบ่งออกสองตัวหนึ่งหก มีเจ้ามือหลายคนแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัว แต่ขอจ่ายให้ยิ่งกว่าครึ่ง แต่ก็ยังดีที่ได้มาบ้าง ภาพทรงจำเก่าๆยังไม่เคยเลือนหายไปจากใจของเจ๊น้อย วันนี้ไม่มีหลวงปู่แล้ว แต่ในใจของเจ๊น้อย ยังมีหลวงปู่อยู่ตลอดเวลา หลวงปู่ยังเฝ้ามองวัดซับน้อย คงเหมือนกับที่หลวงปู่มีความผูกพันกับวัดซับน้อย และนี่เอง ที่เป็นปณิธานอันแน่วแน่ของเจ๊น้อย และสามีคุณสุกิจศิลปะสิทธิ์ ที่จะทำนุบำรุงวัดซับน้อยให้เป็นถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนาสืบต่อไป ขณะนี้ทางวัดซับน้อยสามัคคี โดยพระอธิการสุรชัยสุกิโต เจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน ได้เริ่มทำการบูรณะหลายๆส่วนของทางวัด เพื่อถวายให้แก่หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ถ้าหากว่า มีแต่เพียงท่านเพียงรูปเดียวคงจะยาก หากว่าขาดแรงศรัทธาจากญาติโยมศิษย์สายหลวงปู่สวง
โอ้ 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 สวัสดีพี่น้องทุกท่าน มาฟังกัน หน่อยเถิดนะ ฟังผมเล่าเรื่องไม่เปลืองเวลา สุขหันตาพี่น้องเรา วัดซับน้อยสามัคคีฟังให้ดี มีเรื่องเล่า ตั้งแต่ก่อนนะพวกเราตอนนั้นเขา ยังไม่เจริญปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก อยากจิบยกฟังกันเพลินเพลินจากตัวเขื่อน ลำประเพิงห่างประมาณสองกิโล มีวัดหนึ่ง ยังเงาง้อยชื่อซับน้อยยังไม่โต หนทางเข้า สองกิโลไม่ได้โม นะคุณคุณ เป็นทางดินเลน เลอะรุงลัง สิ่งปลูกสร้าง ยังว้าวุ่น วัดซับน้อยของเรานะคุณ ตั้งแต่รุ่น นั้นมาพระอาจารย์สงกรานต์ดูแลอยู่บอกให้รู้นะนายนะ ยังฝืดเคืองกันเรื่อยมา วันเวลาก็ เคลื่อนไป มีหลวงตาสุข ท่านเป็นห่วงพาหลวงปู่สวงเดินทางไกลมาวัดซับน้อย สมดังใจและผู้คนมากมายมาวันทาหลวงปู่สวง พระปฏิบัติ ไม่คองขัดก็เลยมาข่าวลำลือกันนักหนา ว่าหลวงปู่มีเลขดีคนมากมายต่างเดินทางด้วยความหวัง อันเต็มปรี หนทางลำบากก็ยินดีมาวัดซับน้อยด้วยเต็มใจ คุณยศนา หรือเจน้อยกับพี่สุกิจ คอยอย่างตั้งใจ วางเลขเด็ด นั่นนั่นไง จึงเข้าไปไกล องค์หลวงปู่ หลวงปู่สวงท่านนั่งนิ่ง แต่ที่จริง ท่านคงรู้หยิบแก้วน้ำแล้วทำให้ดู เจน้อยนั่งอยู่ไม่งงงาน ได้เลขเด็ดเป็นที่ชัดแจ้ง กลับมาแทง จนลือลั่น เจ้ามือร้องจนตามตามกันเป็นที่กล่าวฟันตั้งแต่นั้นมา หลวงปู่สวงท่านเป็นพระปฏิบัติ แน่ชัดพระผู้มีอภิญญาสงสารญาติโยม ท่านเลยมาแก้ปัญหา ความยากจน หลายคนได้เลขเด็ดไปละพอได้อาศัย ไม่ขัดสน ได้บรรเทาความยากจนละพี่น้องหลายคน ก็ดีใจ วัดซับน้อยเวลาเลยร่วงมีหลวงปู่สวงได้มาพักกายพี่น้องสาบซึ้งมีที่พึ่งทางใจมีกำนันชัยท่านคอยดูแล ขับรถให้หลวงปู่ได้ใช้สอย ด้วยเจ๊น้อยเป็นที่เที่ยงแท้ถูกเลขเด็ดหลายครั้งจึงคอย take care ซื้อรถไว้ดูแลหลวงปู่ให้ สบาย เวลาเลื่อนไป ไม่มีหยุดนิ่งเรื่องราวทุกสิ่งมีเกิดแก่เจ็บตายวัดซับน้อยสามัคคีตอนนี้ผ่อนคลายเพราะได้เจ้าอาวาสนักพัฒนาพระอาจารย์สุรชัย สุขีโต ญาติโยมสุขโขเพราะท่านมีเมตตามาอยู่วัดซับน้อยท่านได้พัฒนาจนเจริญก้าวหน้าสวยงามดังใจ วัดซับน้อยสามัคคีตอนนี้ดีเด่นใครใครได้เห็นก็สดชื่นแจ่มใสสิ่งปลูกสร้างสวยงามไม่เป็นรองใครละทุกคนนั้นได้มารวมทำบุญ มากราบขอพรละทำบุญกันได้พระอธิการสุรชัยท่านเป็นต้นบุญชมกุฏิหลวงปู่สวงกันได้นะคุณแล้วช่วยกันบอกบุญ กันต่อต่อไป วัดซับน้อยสามัคคีประวัติมีอยู่ถ้าใครอยากรู้ไปหาดูกันได้ใน ยูทูบ พิมพ์ว่าจะบอกให้เข้าใจท่องตำนานไปกับอริชัยได้เจอ ผมเล่าเรื่องมาแต่พอสังเขปละมีเรื่องมีเหตุมานำเสนอขอให้สุขใจกายเรื่องร้ายๆไม่เจอขอนำเสนอแค่พอประมาณขอให้มีสุข กันทุกทุกท่านเมื่อยามหลับฝันเห็นเลขเด็ดเดินผ่านโอกาสหน้าถ้ามีมาร้องกันใหม่ถ้าต้องการขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีโชคดี
อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ